วันนี้พิงกี้มาไลฟ์สดทุกคน เพราะว่าไม่มีคลิปลง บ่ได้ไปใส่แน่นอนมื้ออื่นว่าจะไปลิ้นถ่ายคลิปแต่ว่า บ่มีไผว่างทุกคน นั่นแหละ บ่มีคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเลย ก็เลยมาไลฟ์สดเอาเนาะ บ่มีไผเข้ามาเบิ่งเลย นี่ทุกคนตุ๊กตาพิงกี้น่าฮักบ่ ลูกพิงกี้เอง อืมลืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหากะซักเนาะ คือเก่าต้องไปซักคือเก่า ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน ตอนนั้นแบบ ซักเครื่องบ่ได้ไปซื้อมา อุ้ยมีคนเข้ามาคนนึงแล้ว เข้ามากะทักทายสบายดีกันได้เด้อทุกคน อ้าว มีสัญญาณบ่วะ เน็ตหลุด ทุกคนได้ยินเสียงพิงกี้ชัดบ่เพราะว่า เงินเน็ตบ่มีต่อกับข้างบ้าน ฮู้รหัสมาแต่ไสก็บ่ฮู้ <laughs> ทุกคนเม้นมาบอกได้ว่ามันภาพมันชัดอยู่บ่หรือแนวใด ย้านมันแบบ เสียงขาดๆหายๆหั้นนะ ย้านไลฟ์บ่ได้เพราะว่าบ่มีเน็ต เงินเน็ตหมด ร้อนอะบ่ได้เข้าไปในห้อง พิงกี้ปิดปิดอันนั้นวะคือว่าบ่มีคนเม้นเลย อืม ทุกคนเม้นลมกันแน่พิงกี้เหงา เงียบกริบ คือว่าพิงกี้ปิดคอมปิดปิดอันนั้นวะเฮ้ยบ่ได้ปิดบ่ได้ปิดมีคนคอมเมนต์มาแล้ว สวัสดีจ้าสาวพิงกี้สาวลองสานคนน่ารักกินข้าวแลงยังจ้า กินหากันแล้วเมื่อกี้จ้า กินกับ กับ อิหยังวะซุปไก่เออทุกคนเคยได้ยินบ่เคยกินบ่ ซุปไก่ตนโดนได้กินเนาะข้าไก่กินแม่เฒ่าเฮ็ดให้กิน <coughs> ทุกคนพิงกี้อยากจะบอกว่าพิงกี้อยู่บ้านคนเดียว เนี่ยบ้านใหญ่ปานนี้ อยู่คนเดียว นอนกับแม่เฒ่าเนาะแต่ว่าอยู่เฮือนคนเดียวพ่อกับแม่พิงกี้ไปอยู่เวียงพูนแอนนี่ก็หนีปะแล้วทุกคนเหงาขนาดบ่ได้มาไลฟ์สดนำแอนนี่แล้วเนาะได้ได้ไลฟ์คนเดียวเลยมื้อนี้ น้องสวยน่ารักขอบคุณค่ะ อันนี้ก็น่ารักใช่ไหม หน้าดำมากค่ะ เออ ต้องอันนั้นมันนะ ต้องซักอีก สวัสดีครับผู้สาว สบายดี สวัสดีทุกคนเด้อ พี่เล่น Free Fire ไหมครับ ไม่ได้เล่นค่ะ ฮ้อน